สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเออลองมาพิจารณาแนวคิดจากบทสนทนาธรรมของหลวงตาสินทรัพย์กันนะคะ เราจะมาดูกันเรื่องกรรม ความทุกข์ แล้วก็หนทางสู่ความเข้าใจตามที่ท่านสอนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แหล่งข้อมูลนี้ก็เป็นการสนทนาธรรมที่เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แต่ก็ลึกซึ้ง เน้นเรื่องการปฏิบัติในปัจจุบันเลยทำความเข้าใจจิตใจเราแล้วก็ที่ไม่ยึดติดนะครับ เป็นหลักเลย
น่าสนใจค่ะ ประเด็นแรกเลยที่เอ่อสะดุดใจก็คือเรื่องกรรม ที่หลวงตาท่านเน้นว่ากรรมคือการกระทำและการแก้กรรมเนี่ยต้องแก้ที่การกระทำปัจจุบัน ไม่ใช่ไปแก้เรื่องอดีตชาติแบบนี้หรอกคะ
อืม ใช่ครับ คือท่านดึงความรับผิดชอบกลับมาสู่ปัจจุบันขณะเลย ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องกรรมเก่านะครับ แต่เน้นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราแก้ได้จริง ๆ คือการกระทำความคิดคำพูดตอนนี้เลย อดีตมัน เออมันผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วนะครับ การไปกังวลมันก็ไม่รู้สิ ไม่ได้ช่วยอะไร ที่น่าสนใจคือ ท่านบอกว่าแม้แต่การสร้างมโนภาพในใจเนี่ย การคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆ ก็เป็นการสร้างกรรม สร้างภพไปแล้วนะครับ เป็นกรรมทางใจ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นปัจจุบันจริง ๆ ทีนี้พอพูดถึงปัจจุบันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงความรู้สึกโดยเฉพาะความทุกข์ ซึ่งหลวงตามองต่างออกไปนะคะ ท่านเปรียบว่าทุกข์เหมือนสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้า อันนี้คือยังไงคะเนี่ย
ครับ เป็นการเปรียบเปรยให้เห็นว่า ทุกข์มันไม่ได้น่ากลัวหรือต้องผลักไสเสมอไปนะครับ พระอริยเจ้าท่านเห็นทุกข์ตามจริงคือเห็นว่าเป็นแค่เวทนา ความรู้สึกอย่างหนึ่ง มันไม่เที่ยง เป็นอนิจจังเหมือนสุขเหมือนเฉยๆนั่นแหละครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ เดี๋ยวก็ดับไป การที่เราพยายามหนีทุกข์ หรือเอ่อพยายามใจยึดความสุขไว้นั่นแหละครับ ที่เป็นปัญหาจริง ๆ
หมายความว่า ตัวทุกข์เองไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นท่าทีที่เรามีต่อมันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจเลยคือการรู้เท่าทันเวทนาโดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง คือไม่คิดต่อ ไม่สร้างเรื่อง ไม่ใส่ความหมาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปทานนะครับ อุปทานนี่แหละตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เราวนอยู่ในทุกข์ หรือในทางธรรมก็คือปฏิจจสมุปบาท พอมีเวทนาปุ๊บ ถ้าสติไม่ทัน เกิดการปรุงแต่ง เกิดตัณหา ก็ยึดมั่นถือมั่น ก็ทุกข์ซ้ำๆไป
อ๋อค่ะ พอเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมการไม่ปรุงแต่งถึงสำคัญ แล้วเครื่องมือล่ะคะ ที่จะช่วยให้เราไม่ปรุงแต่งหรือรู้ทันความคิดความรู้สึก หลวงตาแนะนำอะไรไว้บ้างคะ
ท่านเน้นเรื่องสติครับ ชัดเจนมาก โดยเฉพาะการฝึกรู้ลมหายใจ หรือกายคตาสติ ให้เรามีฐานมีหลักอยู่กับปัจจุบัน พอมีความคิดอารมณ์อะไรผุดขึ้นมา สติจะช่วยให้เราเห็น เห็นมันเฉยๆ โดยไม่ต้องกระโจนเข้าไปเป็นเจ้าของความคิดนั้น เหมือนเรามองเมฆลอยผ่านไป ไม่ใช่เราเป็นเมฆก้อนนั้น ท่านใช้คำว่าให้เห็นว่ามันคิดไม่ใช่เราคิด
มันคิดไม่ใช่เราคิด อืม ฟังเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ตอนทำจริงนี่คงต้องฝึกเยอะน่าดูเลย การจะเห็นว่าความคิดเป็นแค่สิ่งปรุงแต่งชั่วคราวไม่ใช่เราจริง
ใช่ครับ ความคิดหรือสังขารเนี่ย มันก็เป็นแค่สิ่งปรุงแต่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นอนิจจัง มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย อนิจจาวัตสังขารา การที่เราหลงไปยึดว่านี่ความคิดเรา นี่ความรู้สึกเรา นั่นแหละครับปัญหา ฉะนั้นการไม่ปรุงแต่ง การหยุดสร้างอุปทานต่อสังขารพวกนี้ ก็คือแก่นของการดับทุกข์ หรือวิมุตติ การหลุดพ้นจากกระแสความคิดปรุงแต่ง
ๆ พอพูดถึงการดับทุกข์หลุดพ้น คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงนิพพาน ซึ่งมักจะเข้าใจว่าเป็นสถานที่หรือภพภูมิอะไรสักอย่าง แต่ฟังดูแล้วหลวงตาได้หมายความแบบนั้น
ใช่ครับ ท่านอธิบายตามศัพท์เลย นิพพานแปลว่า ดับหรือเย็น มันไม่ใช่สถานที่ที่เข้าไปหานะครับ แต่เป็นสภาวะ เป็นสภาวะที่จิตมันสงบ มันเย็นลง เพราะมันดับจากไฟกิเลส ดับจากการปรุงแต่ง ดับจากความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปทาน เป็นสภาวะที่เรียกว่า อสังขตะ คือไม่ถูกปรุงแต่ง และเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ในชีวิตปัจจุบันนี้แหละครับ ไม่ต้องรอตายแล้วไป
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนมุมมองเรื่องนิพพานไปเลยนะคะ จากที่เคยคิดว่าเป็นเป้าหมายปลายทางไกลๆ กลายเป็นสภาวะที่เราเข้าถึงได้ที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับ เป็นสภาวะที่สิ้นสุดการสร้างภพสร้างชาติ ด้วยการหยุดปรุงแต่ง หยุดยึดมั่น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นข้างในใจเราเอง ณ ปัจจุบันขณะนี้เองครับ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้จากบทสนทนาธรรมของหลวงตาก็คือ การให้ความสำคัญกับการอยู่กับปัจจุบันมาก ๆ เลย รับผิดชอบแก้ไขที่การกระทำความคิดในปัจจุบัน ใช้สติรู้ทันอารมณ์ความคิดโดยไม่ยึดติดไม่ปรุงแต่ง เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง แม้แต่นิพพานเองก็เป็นสภาวะดับเย็นที่เข้าถึงได้ในปัจจุบัน
ครับ สรุปได้ดีเลยครับ งั้นผมขอลองทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งละกันนะครับ ในเมื่อแหล่งข้อมูลนี้ชี้ว่า ความคิดการปรุงแต่งของเรานี่แหละที่สร้างภพสร้างการเวียนว่ายตายเกิด แล้วถ้าเราลองฝึกรู้ทันความคิด แล้วก็ฝึกไม่ปรุงแต่งตามมันไป ในแต่ละขณะ แต่ละวันของชีวิตจริง ๆ ประสบการณ์ในชีวิตปัจจุบันของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ